ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง KaopunCat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายตำแหน่งในเกม Free Fire ว่าตำแหน่งไหนทำอะไรตำแหน่งนี้ทำอะไรตำแหน่งไหนคืออะไร มีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ งั้นถ้าไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go เรามาทำรู้จักกับสกิลแรกกันเลยนะครับ อันนี้คือสกิลช่วยเหลือ ว่าน่าจะดูเจ๋งไม่ท่าไม่มากไม่น้อยนะครับผม เพราะว่าเราสามารถกดสกิลปุ๊บแล้วเพื่อนฟื้นมาตัวเองได้ หรือว่าชุบตัวเองเราไม่ต้องมาชุบท่านั้นมาดูอันนี้กันบ้างนะครับ อันนี้คือผมจะไม่กดสกิลวงชุบ แต่แค่จะชุบ แล้วมาดูสิ่งที่เกิดขึ้น งั้นเราไปดูเซตสกิลตัวละครเลยครับ สกิลก็จะตามนี้เลยนะครับท่านั้นเราไปชมอันต่อไปกันเลย ต่อมานะครับ อันนี้เป็นสกิล snipe ช่วยเพื่อน cover นะครับ สามารถเจาะ ice wall แล้วก็ยิงทะลุได้นะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอ้โหสกิลเจ๋งขนาดนี้ยิงทะลุอีก ถ้านั้นเราไปดูเซตสกิลกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดู ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ท่านั้นเราไปดูกันเลย เซตสกิลก็ตามนี้แหละครับ ถ้านั้นเราไปดูอันต่อไปกันเลย ตำแหน่งนี้นะครับ คือตำแหน่งที่คอยช่วยเพื่อนหรือจะมีหน้าที่ปาระเบิดคนที่ต้องแม่นๆแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้นี่ หรือถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ นี่สกิลแรกนะครับ เราจะกดใบ้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ปาระเบิดไปตามนะครับ จะทำให้ศัตรูตายอย่างนี้เลยถ้านั้นเรามาดูเซตสกิลกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยเซตสกิลก็จะตามนี้เลยนะครับผมถ้านั้นเราไปดูตำแหน่งต่อไปเลยกันดีกว่าไม่ให้เสียเวลาป้าย ต่อมานะครับเป็นตำแหน่งที่หลายคนน่าจะชอบกันคือตำแหน่งชาร์จนะครับ แบบนี้เลย คือมีหน้าที่ยิงคนหรือว่าคอยชาร์จให้ศัตรูตายนะแบบนี้เลย นี่นี่นี่เป็นไงเป็นสายบู๊นั่นเองสายชาร์จแบบนี้ โอ้โห เก็บไป2ครับจังหวะนี้โอ้โหถ้านั้นเราไปชมตัวละครที่เซตสกิลที่เหมาะกับสายนี้มากที่สุดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เลย อย่างนี้นี่โอ้โห สกิลดูเจ๋งใช่ไหมครับ ถ้านั้นไม่ให้เสียเวลาเราไปสกิลอันสุดท้ายกันเลยดีกว่า อันนี้คือตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับผม เป็นตำแหน่งช่วย cover เพื่อนนะครับผม ซึ่งสกิลตัวละครนี้จะต้องยิงแรง ซึ่งจะทำให้เพื่อนอยู่รอดหรือเพื่อนเจ็บน้อยที่สุดอย่างนี้เลย เราดูนะครับ ศัตรูไม่เห็นผมนะ ผมยิงตุยแบบนี้นะ นี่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 ยิงแบบนี้ครับผม โอ้โห ศัตรูตายแล้ว ถ้านั้นไม่ให้เสียเวลาเราไปดูเซตสกิลกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็สำหรับเซตตัวละครก็จะตามนี้เลยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ นี่ ก็ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับผม